วิธีทำให้ไขมันพอกตับกลับมาดีเหมือนเดิม ถ้าเป็นแค่ไขมันพอกตับคุณยังสามารถเอามันกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ แต่ถ้าคุณปล่อยไว้แล้วมีพังผืดมาก่อจนทำให้ตับอักเสบ ไปจนถึงเป็นตับแข็งเนี่ยยังไงก็ต้องพึ่งหมอแล้วนะครับ ไขมันที่มาเกาะที่ตับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับมันเป็นไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ซึ่งมันมาจากการที่เรากินพวกข้าว แป้ง น้ำตาล น้ำชงหวานๆหรือแม้กระทั่งน้ำผลไม้ที่มากเกินไปก็ใช่นะครับ ฟังตรงจุดนี้ดีๆนะครับ เพราะกุญแจสำคัญที่เราจะ reverse ย้อนกลับตับของเราเนี่ยให้กลับมาอยู่ในจุดที่ปกติได้เนี่ยครับ เราต้องลดไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยแหละครับ และวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับที่เราจะ reverse ตับของเราเนี่ยครับให้กลับมาปกติได้ นั่นก็คือการบล็อกของใหม่และก็เผาของเก่านั่นเองครับ การบล็อกของใหม่มันคืออย่างนี้ครับ ตอนที่เราจะกินพวกข้าว แป้ง น้ำตาลเนี่ยครับ เราต้องควบคุมปริมาณการกิน ไม่ให้มีปริมาณที่มากจนเกินไป โดยที่เราจะเรียงระดับการกินแบบนี้ครับ คือเปิดมื้อด้วยไฟเบอร์ก่อนเลย ตามด้วยโปรตีน ไขมันดี แล้วค่อยปิดท้ายด้วยพวกข้าว แป้ง น้ำตาล ขนมหวาน รวมถึงผลไม้ด้วยครับ ทำแบบนี้เราก็จะบล็อกของใหม่ที่จะเข้าสู่ร่างกายเราได้แล้วนะครับ ส่วนการที่จะเผาของเก่าเนี่ยครับทำง่ายๆเลยก็คือการทำ intermittent fasting หรือการกินเป็นช่วงๆ เป็นมื้อๆนั่นแหละครับ ซึ่งสูตรที่ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่เลยนะ คือสูตร 4 4 12 ครับ หรือใครเริ่มเคยชินแล้วสามารถเว้นช่วงการกินได้ถึง 16 ชั่วโมง และมีช่วงเวลาการกินแค่ 8 ชั่วโมงได้ อันนี้เยี่ยมเลยครับ และเสริม trick เล็กๆ ให้นะครับสำหรับใครที่ไหวนะครับในการที่จะเพิ่มการเผาผลาญไขมันในช่วงเวลาทองเนี่ยครับคือการออกกำลังกายเบาๆในช่วงที่เรายัง fasting อยู่ครับ เช่นการ weight training เบาๆทำ squat แบบนี้จะยิ่งเพิ่มการเผาผลาญไขมันได้นะครับ แต่เอาเท่าที่ไหวนะ เพียงแค่เข้าใจร่างกายแบบนี้ไขมันพอกตับก็กลับมาดีได้ save คลิปนี้ไว้แล้วลองนำไปทำตามกันดูนะครับ